วันนี้เราจะกินอะไรดีอ่ะ
วันนี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยว
เราซื้อข้าวมากินแล้ว แกจะกินอะไร งั้นเรากินข้าวเปียกแล้วกัน
วันนี้เลิกเรียนเร็ว เราไปไหนกันดีเพื่อนๆ
เราว่าเราจะกลับบ้านเลยอ่ะ แล้วเพื่อนๆ ล่ะจะไปไหนหรอ
เฮ้ย ยังไม่ต้องกลับหรอก ไปเล่นหอกูกันดีกว่าพวกมึง
เออ ไปด้วยกันนะพวกมึง
เออ งั้นไปก็ไป แต่อยู่ไม่นานนะ
ถ้าพวกแกไปเราก็ไป โอเค ไปด้วยกันนี่แหละ วันนี้กินอะไรดี ดื่มไหม
ได้หมด ได้หมด
ดื่มอะไรอ่ะ เราไม่เคยดื่มนะ แม่เราจะด่า เฮ้ย ไม่เคยก็ต้องลองดี อย่าบอกแม่ ไปลอง ต้องลอง ใช่ แค่ลอง
เออ แค่ลอง
พวกมึงไปเล่นอยู่ห้องกูกัน
เออ ไปเล่นดิ
ทำอะไรกันอ่ะ เปิดห้องแป๊บนึงนะ
เออ
มาเลยพวกมึง โยนเลย เปิดพัดลมให้
ห้องแกก็น่าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอน แต่ห้องอาจจะรกนิดนึงนะ แต่จริงๆ ก็ไม่นิดหรอก ก็เยอะอยู่
ไม่เป็นไรหรอก วันนี้มีการบ้านไหม
ไม่มี
น่าเบื่อจังแม่งวันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ ปวดหัว เบื่อ
เออ กูก็เบื่อเหมือนกัน
อยากกินอะไรแก้เซ็งจริง
ๆ หรือว่าอะไรเย็นๆ นะ
งั้นเราไปซื้อเครื่องดื่มก่อนนะ
โอเค
มาแล้ว
สงสัยเพื่อนมาแล้วอ่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวกูไปเปิดประตูให้เพื่อนก่อนนะ ว่าไง
เรามาแล้ว มา มาดื่มกัน
มานั่ง ดื่มกัน
เอ้า
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
เรามาแล้วเพื่อน เอ้า ตาใคร
เฮ้ย ตากู เดี๋ยวกูกินก่อนนะ อืมหวานเจี๊ยบ
เรามีของดีมาให้ลองนะ ลองกันไหม
ได้ดีไหนเอามาลอง
ไม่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 ลองนะ
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่
แล้วพิงล่ะ
ได้ดิครั้งเดียวเอง
โอ้โห กินเยอะเหมือนกันนี่นะพรุ่งนี้เรามีเรียนต่อนะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนี้สั่งของบ่อยนะ ถ้าสั่งอีกเดี๋ยวพี่ลดให้
ได้ค่ะพี่จะสั่งบ่อยๆนะคะ นี่พิงไปลองสิ ถ้าติดใจก็มาเอากับเราได้อีกนะ
ขอไปหน่อยนะทุกคน
เฮ้ย ตาใครแล้วเนี่ยทำไมไม่ยก
ยกดียกดี
ยกดี
เอายกดี
ยกแล้วยก
เอากุ้งยกดี
ดี
ไม่กินแล้ว
เอาเดี๋ยวกูกินเองก็ได้
เออ
อืม
เอาลง เฮ้ย 5 โมงแล้วว่ากลับกันเถอะพรุ่งนี้เรามีเรียนต่อนะเว้ย เดี๋ยวกลับค่ำป้าป้าป้ากลับกันเถอะ ไม่ขับรถกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
อืม
เออเออกลับกันเถอะ
ไปไป
จะได้ไปซื้ออะไรกินด้วย
เออป้าป้าป้ากลับกันเถอะป้าป้าป้า
ไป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 
มึงเก็บด้วยนะ
เออได้เดี๋ยวกูจัดการเองห้องมึงไปเลยไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก ป้างั้นเรากลับเลยนะ บ๊ายบาย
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 เจอกันนะ
บ๊ายบาย เฮ้ย พิงค์ไปทำอะไรในห้องน้ำมา
เดี๋ยวไปลองมาใช่ปะ
อย่ามายุ่งกับเราได้ป่ะแค่ครั้งเดียวเองจะอะไรนักหนา วันนี้ไปเล่นหอน้ำอีกไหม เลิกเรียนเร็วยังไม่ค่อยอยากกลับ
เอาดิสงสัยเพื่อนจะติดใจ
นี่พิงค์อยากจะไปอีกเหรอเมื่อวานเพิ่งไปมาเอง
วันนี้เราขอไม่ไปนะ เมื่อวานนี้กลับค่ำโดนแม่ด่ายับเลยอ่ะ
แล้วแกล่ะนาววันนี้ไปไหม
ไม่ไป เรามีธุระไว้วันหลังละกัน
แล้วแกล่ะพิงค์ยังจะไปอยู่ไหม
ไปดิแต่เป็นคนชวนเองเลยนะ
เดี๋ยวเราสั่งของไว้เลยแล้วกันก่อนจะเลิกเรียนพี่เขาก็มาส่งพอดี
พิงค์นาวขอคุยอะไรด้วยหน่อย
ได้
เฮ้ย พิงค์ยังจะไปกับพวกนั้นอีกเหรอดูสภาพพวกนั้นสิเรียนก็ไม่เข้าอะไรก็ไม่เข้าอ่ะวันที่แล้วก็ขาดไปอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนั่นก็เพื่อนเราเหมือนกัน
แกก็ฟังเอบ้าง เออุตส่าห์เตือน
ฟังเราหน่อยสิ เราเตือนด้วยความหวังดีนะเนี่ย
เออ รู้แล้วไม่ต้องยุ่ง
อ้าว น้ำไปไหนล่ะ
ห้องน้ำอ่ะ
โดดกันเถอะ วิชาเรียนเอง
เออ ไป
ฮัลโหล อยู่หอเพื่อนแม่ ทำงานอยู่ยังไม่เสร็จ งานอะไรก็อย่ายุ่งเถอะ แค่นี้นะแม่
เอาพิงเป็นไงบ้าง
ขอโทษนะที่ไม่ได้ฟังคำพวกแก ไม่เชื่อคำพ่อแม่สอน พวกแก เราเริ่มคิดได้ ตอนที่มีปัญหาก็มีแต่แม่ เพื่อนที่คอยสร้างปัญหาก็หนีไป มีแต่แม่นี่แหละที่คอยให้กำลังใจเรา
พิง พิงจะกลับมาเรียนอีกไหมเนี่ย
เราจะกลับมาเรียนทุกวันแล้วล่ะ เผื่อเราจะจบพร้อมเพื่อน แล้วเพื่อนๆไปไหนกันหมดล่ะ
อยู่โรงอาหาร
ว่าเพื่อนจะได้ทันไหมอะ ไม่แน่ อาจจะทัน
โอ้โอเค